อ่ะกราบสวัสดีพี่น้อง วันนี้ก็ลุงพันธุ์สิกินข้าวกับหมกบวบพี่น้อง กินข้าวกับหมกบวบ มันเป็นตาแซ่บบ่กินข้าวกับหมกบวบ อืม บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับหมกบวบ หมกบวบพี่น้อง วันนี้ลุงพันธุ์ชาวนา channel บ่มีหยังกิน สดน้ำพร้อม อืม แซ่บแซ่บ กินข้าวกับหมกบวบ บวกคือกินหมักนาว หมักนาวแซ่บกว่าไปจ้ะ อืม ตัวน้อยใหญ่ๆ <coughs> ว้า สมัครระบาด หมกบวบ กับปลาแดกพี่น้อง ปลาคังอืม กัดบ่ได้น้ำแตกออกพี่น้อง อืม อืม อืมบักบวบกัดบ่ได้น้ำแตกออกพี่น้อง ลุงพันชาวนา channel ก็ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้พี่น้อง หมักบวบกัดบ่ได้น้ำแตกออกพี่น้องอ้อย